เดี๋ยวรอลุ้นกับวังหินครับ แต้มซีเก็บได้บ่ครับ
บ่เหลือครับ
นกปลาเสียงหน่อยว่าอาจารย์
น้อยครับ
เนาะ
เสียงน้อย
โดด
ผมยังนิ่งอยู่เลย บ่เหลือ
เอา เนาะ
ฉลาดนกมันฉลาดพี่
บ่ออก บ่ออก
ฉลาด
บ่ออกมึงสิเอาไปใส่
ปาดเหรอฉลาดปาดเหรอ ตัวนี้ก็บ่
นั่นเห็นบ่
ปาดเหรอ
บอกแล้วสองคอนบ่รอด
ฉลาดเลยดิปาด
เออมันหัวดีเว้ย
ปาด
มันมีค้อนเดียวได้สิบ่ได้เนาะ ครับถือว่าแก่มือได้ครับวังหิน แต้มซีครับมือนี่ค้อนแรกพลาดค้อนสองยูครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ มันเหยียบลงวะเนาะมึงหันเนาะ แน่นอนอยู่เด้ เหยียบลงแล้วบ่บอกได้ไหมอาจารย์ มาครับอาจารย์เอกคือเก่าเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เสียงหน่อยเนาะ
เนี่ยครับ
แต่ว่าเสียงหน่อยโอ้ ดูเอาจับไปก็ได้เดี๋ยวติดกล่องผมนี่ ปล่อยแล้ว
เอาละถุงเงินถุงเงินเข้าแล้วครับถุงเงินเข้าแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเสียงใหญ่ครับ
ตัวนี้ตัวใหม่มันบ่
ตัวไม้ครับตัวไม้
ตัวเก่าออกนี้
ตัวเก่าออกหนีตายแล้ว บ่เหลือแล้วครับ
ไปแล้วครับ
บ่เหลือแล้วครับเอาขึ้นลงข้างล่างเนาะบัดที่นี่
โอ้ยนก เป็นบัวยังว่าแบบนี้ เอาเปียกแล้ว
โอ
บ่เหลือดอกบัว
้
กิน
บัวหนาเรือแล้วครับ
โอเคครับแต้มซีครับมื้อนี้ ครับวังหินครับ ครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับมื้อนี้มาครับอาจารย์เอกเลยครับสองคนคือเก่าเลยครับมื้อนี้
ครับผมสองคนคือเก่าแล้วครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอรุ่นถุงเงินครับคุณ เขารวมแล้วครับเรียบร้อยบ่เหลือแล้วครับคุณ
ขึ้นแล้วครับบนเหลือแล้วครับ บนเหลือแล้วครับ
เดี๋ยวรอรุ่นครับถุงเงินต่อครับเดี๋ยวรอรุ่นกับถุงเงินต่อครับไก่ไปหน่อยนึงครับเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นปานใด
โมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วครับโมโหแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยฉลาดเนี่ย
หัวดีแล้ววะ
สาวให้คันไฟได้นี่ เอาแบบประชิดโตเลยแหละ เดี๋ยวดิ่งเลยดิ่งเลยดิ่งดิ่งดิ่งลง ดิ่ง ดิ่งดิ่งลง
โดด
โดด ดิ่ง ตลาดเอามึง
เขาร่วมใกล้ครับใกล้แล้ว
เสียงดี เสียงใหญ่เลยครับนะ
โอ้ตีเสยวะ
บ่ยานดอกเงินบ่ยานดอกตีก็ตีไปโลด เงินบ่ยานอยู่แล้วครับนะ เสียง อึบกระโดดอึบ โอ้ เดี๋ยวนั่น อึบโอ้ถอย
เอาตัวหนึ่ง
โอ้
เอาออกมาหากันเสยครับพี่ โอ้ย เสียดายเสียดายครับเดี๋ยวรอรุ่นเขารอบไหมครับ